สวัสดีครับต้อนรับสู่ช่องลาบก้อยน้อยยโสครับ ช่องที่พาพี่น้องเฮ็ดกับข้าวครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องเฮ็ดก้อยหมูครับก้อยหมูสูตรยโสสูตรยโสแท้ๆเลยครับ นะครับ
สูตรทางร้าน
เดี๋ยวผมจะเอาใส่หมูไปต้ม แล้วจะตับไปต้มก่อน นะครับ เพื่อสิมาใส่ก้อยหมูนะครับ ไปครับไปต้มใส่กันครับ ใส่ต้มครับ ใส่ต้มมันสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ก้อยหมูกัน ในระหว่างที่ ต้มใส่หมูครับ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมเนื้อไปสับเนื้อกัน รอครับในระหว่างที่รอ ใส่หมูสุกครับ เราสิมาสับเนื้อฟักเนื้อกัน นี่คือสูตรของทางร้านนะครับ สูตรของทางร้าน ครับแล้วสิไปคั่นบักนาว นะครับ ไปคั่นบักนาว ต่อไปเราจะคั่นบักนาวครับ ผมจะใส่บักนาวประมาณ หน่วยเคิงนะครับ ลูกเคิง ใส่เกลือหน่อยนึงครับ ใส่เกลือหน่อยนึง ขออนุญาตใส่มือครับ ใส่มือคั่น เพราะว่าสิได้คั่นบีบเอาน้ำ มะนาวออก คั่นไปเรื่อยๆครับ คั่นไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิมีน้ำ นะครับ ซกเล็ก ซกเล็กหมูครับ ซกเล็กหมู คั่นไปเรื่อยๆครับ คั้นจนกว่ามันสิมีน้ำครับจนกว่ามันสิมีน้ำ เนื้อหมูจะเริ่มขาว มันพอมันถือความเปรี้ยวของมะนาวความส้มของมะนาว คั้นแล้วผมจะปั้นน้ำออกครับปั้นน้ำมะนาวออก เรียบร้อยครับ ในระหว่างที่เรา ถ้าใส่เปื่อยใส่มันเปื่อยครับเรามาคั่นมะนาวเรียบร้อยแล้วครับคั่นมะนาว
เช้าจะพัน
ครับ แล้วบัดทีนี้เราจะเอา หนัง นะครับหนังไป ลวกกับหนังกับตับนะครับหนังกับตับไปลวก แล้วหนังกับตับลงลวกครับ ลวก ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องลาบก้อยน้อยยโสครับ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ สู่พี่น้องเบิ่ง วิธีการเฮ็ดกับข้าวนะครับเดี๋ยวผมจะบอกสูตรเฮ็ดกับข้าว แบบบ่ปิดบ่บังนะครับเด้อ
หนึ่งสองสาม
ครับผม ต้มแล้วเราจะมาหั่นนะครับมาหั่น เดี๋ยวก็รอให้มันเย็นครับในระหว่างที่รอให้มันเย็นเดี๋ยวเราจะมาเตรียมผักนะครับเด้อ เดี๋ยวเราจะมาซอยผักกันสลับกัน เดี๋ยวเรามาเตรียมผักกันครับเตรียมผักกัน ซอยหอมนะครับ ใบมะกรูดใส่น้ำครับเพื่อความหอม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราสิปรุงกันครับ เดี๋ยวมาปรุงนะครับ ขั้นตอนแรกใส่น้ำปลากันครับน้ำปลาอย่าใส่หลายนะครับเด้อเพราะว่าตอนเราคั่นบักนาวเราใส่เกลือไปแล้วนะครับ
อืมมันเหยาะอยู่
แค่แป๊บเดียว
อืม เหยาะ
นี่ใส่ข้าวคั่วครับ ใส่พริกป่น ใส่ชูรสหน่อยนึงครับ ผงฟูง่ายๆปานก้อยกระป๋อม ต่อไปใส่เลือดครับ ผักชีต้นหอมครับที่หั่นเตรียมไว้ กลิ่นหอมจะออกแล้วครับกลิ่นหอมของครัวจะออกแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่เครื่องใน นะครับ
อืม
หนังหมู พวกใส่ครับ ตับ ม้วนนี่สิสุกเลยนะครับเด้อ สิสุก
นี่จะเสียบแท้
กลิ่นหอมจะออกครับกลิ่นหอมจะออก หอมใส่จานครับ กลิ่นหอมจะออกครับกลิ่นหอมจะได้กลิ่นหอมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องลาบก้อยน้อยยโสครับผม
อืม
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สนิทสักก่อนครับ ครับผมสวัสดีครับ
โอ้ เฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ